เพราะว่าปกติแล้วการทำนิยามศัพท์ เราก็มี wording ของเราเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ก็จะได้ใช้ภาษาเดียวกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเวลามาพบอธิการแล้วก็จะได้เข้าใจว่าวิธีการทำวิจัย ใน international level เนี่ย คุณจะต้องทำยังไง เพราะเหมือนที่การพูดว่า เราคือนักศึกษาปริญญาเอกของนานาชาติ ไม่ใช่นักศึกษาปริญญาเอกของอุบลราชธานีหรือของประเทศไทย เราเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของทั้งโลก ที่สามารถไปพูดให้ใครใครฟังก็ได้ทั้งโลก ว่าคุณกับผมเนี่ยอยู่มาตรฐานเดียวกันฝรั่ง หัวแดงหัวอะไรก็มาตรฐานเดียวกันหมดนะ เพราะฉะนั้นที่การต้องการเป็นอย่างนั้นจึงขออนุญาต director ว่าขอสอนเอง เบื้องต้นเท่านั้นเอง ให้ขอให้ขี่ม้าได้ขึ้นม้าได้ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ดูดูด้วยกันนะแล้วเดี๋ยวได้สามหมด ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือการศึกษา observe ปรากฏการณ์ observe the behavior of interest การเรียนวิจัยก็คือการมาศึกษาว่า observe the behavior of interest ก็สิ่งที่เราสนใจเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เรียนวันนี้เรียนปริญญาเอกวันแรก บอกตัวเองเลยว่าตัวเองจะมาทำวิจัยตัวเองสนใจเรื่องอะไร คิดไปเลย อีกสามปีจบ เข้ามาวันนี้วันแรกอีกสามปีจบให้ได้เพราะหลักสูตรก็แค่สามปี อย่าเป็นห้าปีหกปีเหมือนรัฐศาสตร์ วันนี้ถึงตั้งใจมาสอนให้จบภายในสามปีให้ได้ นะ The process of observation is to identify variables หมายความว่า หมายว่าการสังเกตการนั้นน่ะ เพื่อที่จะ identify ก็คือเพื่อที่จะอะไร ระบุ ตัวแปร หรือองค์ประกอบนั่นแหละ that appear to have an an important influence on behavior ก็คือเรามาศึกษาว่ามีพฤติกรรมมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่สำคัญแล้วทำให้พฤติกรรมอย่างนั้นมันเกิดขึ้น อย่างเช่น พนักงานทำงานช้าหรือไม่มีแรงจูงใจ แรงจูงใจในการทำงานอย่างเงี้ย เรามาศึกษาแรงจูงใจในการทำงานเราก็ต้องมาศึกษาว่า อะไรที่มัน มัน appear ที่มันปรากฏว่าสิ่งที่สำคัญที่ influence on behavior ที่มีอิทธิพลต่อการจูงใจในการทำงาน เพราะฉะนั้นการศึกษา observe ก็คือมาศึกษาว่า แรงจูงใจในการทำงานของพนักงานเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่งในเรื่องของ การศึกษาที่เขามีมาสองรายได้มีพอเพียงไหม ไอ้นี่คือต้องไปอ่านไงไอ้นี่อธิการยกตัวอย่างไม่ได้คิดเอง คือต้องไปอ่านไง ว่าองค์ประกอบที่เราศึกษาเนี่ย มัน identify คือ variable ก็คือตัวประกอบวันนี้เราเรียนตัวแปรเรียนเตรียมทำวิจัยเลยนะเนี่ย ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่ทำให้ มีแรงจูงใจในการทำงาน นะครับ บางคนไปศึกษาเรื่องอ้าวความขัดแย้งในองค์กร เราก็ต้องศึกษาว่าทำไมในหน่วยงานเรามีความขัดแย้ง มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ปรากฏว่ามันเกิดความขัดแย้ง นี่คือการ observe a phenomenon ปรากฏการณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นทางสังคมศาสตร์ก็จะไปศึกษาอย่างนั้น ทำไม คนถึงติดยาเสพติด ก็ต้องไปศึกษาพฤติกรรม behavior ของเขาว่าทำไม มีอิทธิพลต่อการเสพยาเพราะรายได้ต่ำการศึกษาต่ำ เพราะผู้ปกครอง พ่อแม่มีส่วนมีอิทธิพลไง เพื่อนมีอิทธิพล นี่คือการศึกษา observe phenomenon